ออมเงินเร็วหรือออมเงินช้าผลลัพธ์มันไม่น่าจะต่างกันหรอกจริงไหมล่ะ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะหัวข้อที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันยังคงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนั่นเองนะครับมีใครต่อใครหลายคนนะครับตอนนี้คุณอาจจะอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าว่างงานคุณอาจจะอยู่บ้านเฉยๆนะครับแล้วก็ได้รับเงินจากคนในครอบครัวของคุณแล้วก็ใช้ชีวิตในแต่ละวันของคุณซึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขดีอยู่แล้วนะครับแต่ผมอยากจะบอกนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณต้องอย่าลืมคิดนะว่าชีวิตของคุณวันนี้คุณอาจจะมีความสุขอยู่ดีแต่จงอย่าลืมนะครับแล้วชีวิตของคนข้างหลังคุณหรือคนที่คุณคิดว่าคุณอยากจะส่งมอบมรดกบางสิ่งบางอย่างให้กับเขาล่ะครับวันนี้เขาพร้อมที่จะใช้ชีวิตอย่างสุขสบายกันแล้วหรือยังนะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญในวันนี้ที่เราจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการออมเงินนั่นเองนะครับแต่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอย่างนี้นะครับว่าก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ครับอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมโดยตั้งต้นจากหัวข้อที่เราพูดถึงกันนะว่าออมเงินเร็วหรือออมเงินช้าผลลัพธ์มันไม่น่าจะแตกต่างกันนะครับซึ่งถ้าใครต่อใครหลายคนนะเคยได้ยินประโยชน์ประมาณว่าอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะครับหลายคนเนี่ยเรียกได้ว่าคุณอาจจะใช้ชีวิตแบบทำงานหนักเนาะพอคุณทำงานหนักเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันเลยกลายเป็นว่าคุณเลยรู้สึกว่าคุณอยากจะกินหวานก่อนก่อนที่คุณจะไปอดเปรี้ยวหรือหลายต่อหลายครั้งมันทำให้คุณไม่ตัดสินใจที่จะอดเปรี้ยวเอาไว้เลยพูดง่ายคุณไม่เก็บเงินหรือออมเงินกันไว้นั่นเองนะแต่ในคลิปที่แล้วที่ผมได้พูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะผมจะแปะลิงก์เอาไว้ด้านบนถ้าใครยังไม่ได้ดูเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยทบต้นหรือว่า compound interest นะผมแนะนำว่าตามไปดูกันได้เลยนะครับโดยวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้รับรู้เหมือนเดิมนะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำตามคลิปที่แล้วนั่นคือผมให้เงินคุณหรือว่าคุณออมเงินอย่างต่อเนื่องก็ได้นะคือผมให้เงินคุณเนาะสามสิบวันนะโดยวันแรกเนี่ยผมให้เงินคุณหนึ่งบาทวันที่สองเนี่ยผมให้เงินคุณมากขึ้นกว่าวันแรกสองเท่าวันที่สามผมให้เงินคุณมากขึ้นกว่าวันล่าสุดอีกสองเท่าก็จะกลายเป็นจากเดิมหนึ่งบาทกลายมาเป็นสองบาทสองบาทกลายมาเป็นสี่บาทแล้วก็วันถัดไปครับผมให้เงินมากขึ้นสองเท่าเทียบกับครั้งล่าสุดจากสี่บาทก็จะกลายเป็นแปดบาทพอครบอย่างนี้สามสิบวันสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณจะมีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทนึกออกไหมครับแต่ประเด็นคือบางคนบอกถ้าวันนี้ฉันไม่อดเปรี้ยวไว้กินหวานระหว่างการที่ออมเร็วกับออมช้ามันก็ไม่น่าจะให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอย่างนี้ครับว่าผลลัพธ์มันต่างกันนะครับลองคิดกลับกันครับเมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าคุณได้เงินจากผมนะครับสามสิบวันต่อเนื่องคุณจะมีเงินพันล้านแต่คราวนี้คุณลองคิดกลับกันครับถ้าผมให้เงินคุณต่อเนื่องยี่สิบวัน เท่านั้นนะยี่สิบวันที่เราพูดถึงครับวันแรกเหมือนเดิมครับผมให้คุณหนึ่งบาทวันที่สองให้มากขึ้นสองเท่าก็จะกลายเป็นสองบาทวันที่สามผมให้มากขึ้นจากล่าสุดอีกสองเท่าก็จะกลายเป็นสี่บาทและวันที่สี่ผมให้มากขึ้นอีกสองเท่าก็จะกลายเป็นแปดบาทคำถามสำคัญคือพอครบยี่สิบวันคุณจะมีเงินอยู่เท่าไหร่ครับให้เวลาคิดสักนิดนึงนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมอยากจะบอกคุณครับนี่คือตัวเลขที่คุณจะได้รับนะครับผมอ่าจากฝั่งซ้ายนะครับนี่ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณเริ่มออมเร็วนะมันเหมือนกับผมให้เงินคุณต่อเนื่องสามสิบวันนึกออกไหมครับวันแรกเนี่ยผมให้เงินคุณหนึ่งบาทนึกออกไหมวันที่สองผมให้เงินมากขึ้นสองเท่าวันที่สามให้มากขึ้นอีกสองเท่าวันที่สี่ก็ให้มากขึ้นอีกสองเท่าพอครบสามสิบวันทั้งหมดตรงนี้นะครับสุดท้ายแล้วคุณจะมีเงินทั้งสิ้น หนึ่งพัน ล้านบาทแต่ในกรณีที่เริ่มช้าเนี่ยหมายความว่าไงคือคุณได้เงินจากผมช้านะหรือจากเดิมเนี่ยคุณได้ต่อเนื่องสามสิบวันแต่คราวนี้เนี่ยผมเปลี่ยนเป็นคุณเริ่มออมเงินช้าก็คือออมแค่ยี่สิบวันในที่นี้มันก็ไม่ได้แตกต่างกับการที่คุณเนี่ยออมเงินหรือเก็บเงินช้าลงนะครับซึ่งบางคนเนี่ยจุดสิ้นสุดของชีวิตคุณอาจจะได้ถึงเลขสามสิบก็เทียบเท่ากับสามสิบปีบางคนจุดสิ้นสุดของชีวิตในการออมเงินของคุณอาจจะได้ที่ยี่สิบปีก็เป็นไปได้เนาะซึ่งพอคุณทำอย่างเงี้ยหลักการมันคล้ายๆกันเลยแต่ต่างกันตรงที่ว่าอันฝั่งซ้ายเนี่ยคือเริ่มออมเร็วมีระยะเวลานานหน่อย อันฝั่งขวาเนี่ยคือออมช้าทำให้ชีวิตเนี่ยมีระยะเวลาสั้นหน่อยนะสุดท้ายคุณจะเห็นว่าพอครบยี่สิบวันเนี่ยคุณจะมีเงินอยู่ประมาณหนึ่งล้านบาทเท่านั้นเองเห็นไหมครับต่างกันสิบปีนะครับแต่คุณจะเห็นชัดเจนนะว่าตัวเลขห่างกันตรงนี้นะประมาณ หนึ่งพัน เท่าได้ครับนี่ครับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ เท่ากันเลยทีเดียวซึ่งต้องบอกว่ามากมายมหาศาลกันเลยนะครับและอย่างนี้ตกลงแล้วออมเร็วกับออมช้ามันให้ผลลัพธ์ต่างกันไหมล่ะครับลองเอาไปคิดกันดูให้ดีนะครับต่างกันแค่สิบปีแต่ผลลัพธ์ที่ห่างกันเมื่อสักครู่ออกมาห่างกันถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ เท่ากันเลยทีเดียวนะครับประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้ครับว่าแล้ววันนี้คุณสอนให้คนข้างหลังให้ลูกให้หลานของคุณเขาเริ่มต้นออมเงินเร็วหรือช้าล่ะครับถ้าคุณสามารถส่งต่อความคิดแบบนี้ให้กับลูกให้กับหลานหรือว่าส่งมอบสิ่งดีๆเหล่านี้ให้กับคนข้างหลังของคุณได้เร็วแน่นอนครับเขาก็จะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยและใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสุขสบายได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าช้าไปสิบปีตัวเลขทางด้านการเงินของเขาก็มีโอกาสที่จะหายไป หนึ่งพัน เท่าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปคลิปนี้ครับก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและถ้าใครนะที่คุณคิดว่าคุณอยากจะใช้หลักการของดอกเบี้ยทบต้นตรงนี้นะครับเพื่อส่งมอบนะครับทรัพย์สินต่างๆหรือว่าบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวเงินครับให้กับลูกให้กับหลานหรือคนข้างหลังของคุณนะแต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงมาถึงจะได้ตัวเลขในลักษณะที่เรียกว่าทบต้นแบบนี้นะครับผมยินดี support คุณนะนั่นคือปัจจุบันนะครับผมสอนการลงทุนในตลาดหุ้นให้กับมือใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับโดยเรียกได้ว่าเริ่มตั้งแต่ศูนย์นะครับไปจนถึงระดับ Advanced นะผมบอกเลยครับมันจะสามารถสร้างเครื่องจักรผลิตเงินที่ทำให้เงินของคุณมันทบต้นอย่างต่อเนื่องในระยะยาวได้อย่างแน่นอนนะถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะเปิดใจเรียนรู้หรือคุณว่างอยู่ในช่วงตอนนี้นะครับหรืออยากจะส่งมอบ สิ่งที่ผมพูดถึงนะครับนั่นคือทรัพย์สินต่างๆให้กับลูกให้กับหลานของคุณนะครับผมยินดี support คุณแค่พิมพ์เข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับโดยพิมพ์คำว่า เอฟ เอฟ ไอ นะครับก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกันนะครับผมและอย่าลืมครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับผมอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไว้อย่างนี้นะครับว่าเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับแต่เงินจะมีความสำคัญทุกครั้งที่คุณจำเป็นที่จะต้องใช้มันนะครับและเชื่อผมนะครับเท่านี้คุณมีเงินครับมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนข้างหลังหรือคนในครอบครัวของคุณให้ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม